เซียนเพิ่นไปจัดมาครับนี่ โล 4 โต เห็น 4 โต ได้ 4 โต คุณครับ
เห็นซ้ำนี่ล่ะ
ครับ ไปยิงครับ ยิงใส่ปืนสไนเปอร์ ครับ มันหมาน
สั่งเบิ่ง
สั่งเบิ่ง
เท่าไหร่ ว่า
ฮะ
โล 2 ข่อยว่าโล 2
โล 4 โล 4 โล 4
โล 4
คอมันหนัก
โล 4 โล 4 โล 4 ครับ โล 4
โล 4
เอาตะกั่วยัดปากมันก็สิหนักตัวเนาะ โอ้ครับ โล 4 ครับตัวนี้ ตัวเดียวโล 4 ไหม
เฮ้ย เกือบ
มันหมานครับ มันหมาน ใหม่ๆ สดๆ ครับ ใหม่จากรถ สดจากทะเลครับ คุณครับ มันหมานครับ มันหมาน มันหมานครับ หมดละ นายพรานคุณครับ
เอามึงบ่ได้มุดน้ำคลอง
เอ้ย มันหมานครับ
เสื้อดอก ไปมุดน้ำไปในห้องน้ำมาว่าหนาวของมึงเถอะ
เอ้า มันหมานครับ มันหมาน ใหญ่แฮงเลย เอา โซ่แน่ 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 โอ้ย ไปบางหันนี่ครับ ให้เวลา 30 นาที จัดมาแบบหนักเลยครับนี่
พอสม
โอ้